หลังทำเสร็จทันทีนะคะ แล้วฉีดยาชาก็เหมือนมดเจ็บนิดๆ แล้วก็นอกนั้นก็ชิลมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันไม่บวมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสาจ๋านะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ TikToker ค่ะ จากช่องสาจ๋าเองนะคะ ก็ปัญหาของสาก็คือมีสองชั้นแต่ว่ามันหลบใน พอเราแต่งหน้าแล้วมันไม่สวย มันไม่เป๊ะ มันไม่ปังอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอยากที่จะมาทำตาสองชั้นให้ตาเราหวานขึ้นนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ตอนนี้คือสาจ๋าหัวใจเต้นแรงมาก ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ แล้วฉีดยาชาก็เหมือนมดเจ็บนิดๆ แล้วก็นอกนั้นก็ชิลมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันไม่บวมเลยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติเลยอะค่ะ แล้วมันก็สวยมาก แล้วมันก็จึ้งมาก แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเข้ากับเราสุดๆเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่ถอดเฝือกตาออกนะคะ ถามว่าเจ็บไหมบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บค่ะ เดี๋ยวยังไงสาก็จะมาอัปเดตอาการให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันที่สามแล้วนะคะทุกคนสำหรับการทำตาอ่าทุกคนดูนะคะ ตาของเราบวมน้อยมาก จริงๆทุกคน แพแดนเซอร์จี้นะ Skin Booster Cream นะ กล่องเขาจะเป็นอย่างนี้
บีบลงไปเลยบริเวณที่เราจะทา เราจะทาตรงช่วงแบบรอบบริเวณใบหน้าเท่านั้นนะคะทุกคน ตรงเปลือกตาอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวก็คือ ตัวนี้เลย เป็นตัวช่วยลดบวม ลดช้ำ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการบำรุงด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ กินเช้าสองเม็ด เย็นอีกสองเม็ดเนาะ รอยแผลทุกคนมันแบบเนียบเท่ากันหมดเลย แล้วแผลก็คือจางหายไว สามสิบวันหลังทำตาสองชั้นที่ Someko นะคะ ตาวันนี้คือหวานแหววมากสาจ๋าชอบตาตอนนี้มาก คนรอบข้างนะคะ ก็คือแบบอวยอวยไม่ไหวตอนนี้คือจะลอยแล้วค่ะ <laughs> เขาก็จะมาชมว่าไปทำอะไรมา ไปทำที่ไหน แล้วก็ทำกับหมออะไร ทำไมตาสวยขึ้นหวานขึ้นละมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจถูกมากเลยนะคะ ที่เลือกที่ Someko นะคะ ที่ทำตาสองชั้นนะคะ รู้สึกประทับใจ มากๆสำหรับการได้ตาหวานละมุนมาแบบนี้นะคะ จากที่เคยเป็นคนตาสองชั้นหลบในตาดุคือถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้นะคะศาสตราจารย์แนะนำที่ Someko ได้เลยนะคะ จะได้ตาหวานละมุนแบบนี้แน่นอนนะคะ บ๊ายบาย